นี้เรามาแข่งเบเบดกันครับ ระหว่างชาร์สเกลเก้าศูนย์บิตโลลัสกับ เชล
นึกไม่ออก
เชลเตอร์ เอ่อโคบอเด็กเสียกศูนย์บิดบอล โอ้ย
Three two one go shoot ใครแพ้
อาปาแพ้
เด็กปสามทับห้าชนะ มาตัวนี้
อืมโคบอดากูลหนึ่งศูนย์บิดอี กับฟีกวิงเจ็ดจุดศูนย์บิดอืม เอ้ย ฟีกวิงสามหกศูนย์บิดเกียร์แฟก
Three two one go shoot ดี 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 อย่างนี้เขาเรียกเล่นให้เด็กมันดู
ต่อไป วิสานล็อต เก้าศูนย์บิดเออ อืม เออ ไม่รู้นะครับแต่รู้ว่าบิดของวิสาอาร์ค
อ่ะตัวนี้
ตัวนี้เป็นดาซอสเออสามหกศูนย์บิด อืมไซโคนแล้วก็เวอร์เทคนะครับ
Three two one go shoot เรียบ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยแตก เห็นนะดาร์คซอส แข็งแรงกว่าใช่ไหม
พอดีว่าบิดอะมันอ่อน มันไม่มี ตัวล็อก
แอะแอะแอะ
ข้อผิดพลาดเลยมันล็อกไม่แน่น
เฮ้ยมันมีตัวขันด้วยเหรอเอามาจากไหนอะ
ใช่ อันนั้นต้องเป็น C เอ้ย C X
เอามาจากไหนอะ
ป๊ามาเร็ว
ตัวนี้แนะนำก่อนแนะนำก่อน
เอ้ยลืม อันนี้เป็น เอ่อเพลซัสบาร์วิวศูนย์หกศูนย์เป็นบิดทานพอยต์แล้วก็ทานคิกครับ
อ่ะตัวนี้
วิวเวฟหกศูนย์บิด ฟรีบอล
สีจวนโกชุด
three two one
เรียบร้อย เรียบร้อย
โดนเคาน์เตอร์
เรียบร้อย เรียบร้อย
อีกคือเลยอันนี้ของป้า
เรียบร้อย
ต่อไปฟิกวิงเจ็ดศูนย์เบสลัช กับ คอกเวลาสี่ห้าห้าบิต เออของบริษัทอาร์ตเหมือนกัน
ฟิลิกวิงนะ
ที ทู วันโก ผมเผลอเลือกห้าตัว
ฮะ
ผมเผลอเลือกห้าตัว
ใครแพ้ใครแพ้อันใครแพ้ การของการตัวอะไรอ่ะทำไมมันมันนิ่งจังเลยอ่ะ
คอกมิลาดคอกมิลาด
มันนิ่งจังอ่ะ
ตัวใหม่